ลัคนาราศีพิจิก ดาวความรักสถิตอยู่ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร การเข้าสังคม ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดี แต่เจอดาวคู่ศัตรูกุม ดาวประจำตัวของคุณเดินผิดปกติอยู่ในภพความรัก มีมาตรฐานเป็นประและราชาโชค รักช่วงนี้เหมือนโดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ คุณก็หน่อยเก่ง และกำลังแคลงใจว่าเขาเปลี่ยนไป หรือว่าคุณคิดมากไปเอง คนโสดสนิทยังวนเวียนอยู่กับคนรักเก่า คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขามีเวลาให้คุณน้อยลง จนคุณระแวงว่าเขาแอบคุยซ้อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว แม้จะมีนอยส์บ้าง แต่ความรักของคุณมั่นคงทีเดียว ดาวพระศุกร์พระเสาร์ทำร้ายคุณไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้จะแบ่งความรักเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ สาม ก็คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวพิจิกลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ มีดาวพระเกตมาสถิตอยู่ที่ลัคนาของคุณ อยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเลย ส่วนดาวประจำตัวไปสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพเรือนความรัก ดาวประจำตัวอยู่ที่ภพเรือนความรักทำให้คุณมีเสน่ห์มาก มีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย ก็ยิ่งมีเสน่ห์จัดเต็มเข้าไปใหญ่ แต่ว่าเดินผิดปกตินะคะ แล้วอยู่ภพเรือนนี้มีมาตรฐานเป็นประ ทำให้คุณเนี่ยคิดเยอะคิดมาก มีพลังลบเยอะนอยเก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะจุกจิกหัวใจในเรื่องของความรัก เวลาดาวประจำตัวอยู่ภพความรักเนี่ยจิตใจส่วนใหญ่ก็จะไปคิดในเรื่องของความรักเยอะ คนโสดสนิทก็อยากมีคู่อยากมีแฟน คนที่มีคนรักอยู่แล้ว ก็จะไปหวาดระแวงคนรัก ว่ายังรักเราอยู่ไหม คนรักเปลี่ยนไปหรือเปล่า มันมีเกณฑ์ที่จะนอยเก่งนอยง่ายเยอะนะคะ ทีนี้มันมีดาวพระเกตมากุมลัคนาของคุณเนี่ยแปลว่ายังวนเวียนอยู่กับคนเก่า คนโสดสนิทถ้ามีคนรักเก่า คนเก่าก็จะยังวนเวียนอยู่ หรือบางทีคนเก่าอาจจะไม่ได้กลับมาแล้ว แต่สมองของคุณจิตใจของคุณก็ยังมีแต่วนเวียนคิดถึงคนรักเก่าอยู่ เพราะว่าดาวพระเกตแปลว่าเป็นดาวอะไรเก่าๆอะนะคะ ด้านดาวความรักเนี่ยมาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร จริงๆภพเรือนเนี่ยไม่ใช่ภพเรือนที่เสียหายเลย แต่มันดันมีดาวพระเสาร์ซึ่งสถิตรอรับอยู่ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูตัวร้ายกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวความรักของคุณ ก็เลยทำให้เดือนนี้เกิดอาการพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จะมีปัญหาความรักค่อนข้างเยอะค่ะ สำหรับคนโสดสนิทที่ยังวนเวียนอยู่กับความรัก อยู่กับคนรักเก่าๆเนี่ย จิตใจของคุณเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะไปหวาดระแวงว่าเขากลับมาเนี่ยกลับมาดีจริงไหม แล้วก็อะไรก็ตามที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจแต่เก่าก่อนที่คุณเจ็บช้ำน้ำใจแต่เก่าก่อนเนี่ยมันก็ยังย้อนกลับมาทำร้ายคุณทำให้คุณไม่ค่อยอยากจะเปิดโอกาสให้กับเขา แต่อีกใจหนึ่งก็อยากมีความรัก แล้วมันไม่มีคนใหม่ๆเข้ามาสักที มันจะมีแต่คนเก่าๆที่เข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณในตอนเนี้ย แล้วมันอยากมีความรักแต่ก็ไม่ค่อยอยากได้คนเก่าเท่าไหร่ อยากได้คนใหม่คนใหม่ก็ไม่มา คนเก่ากลับมายังรักอยู่ก็จริงแต่ก็นอยเยอะ รู้สึกเจ็บช้ำจากเขาเยอะ มันก็มีความย้อนแย้งย้อนแย้งตรงนี้นิดนึง แต่คุณมีเสน่ห์แน่อยู่แล้ว เพราะว่าดาวพฤหัส ดาวปุตตะ ไปสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนปุตตะ ภพเรือนแห่งความรักเกิดใหม่ พอดีว่าช่วงเดือนนี้มันมีดาวพระเกตมาก่อกวน เลยทำให้มีความรักเกิดใหม่กับคนเก่า แล้วมันก็เลยมีความหน่อยๆ เพราะไม่แน่ใจว่าควรจะกลับไปไหม เขาจะดีได้จริงไหม หรือว่าเขาจะดีได้ตลอดไหมส่วนคนโสดสนิทที่ไม่ได้มีคนรักเก่าอะไรเลย ช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาโดดเด่นเท่าไหร่ แต่คุณมีเสน่ห์นะคะ มีคนอยากจะมาขายขนมจีบ มีคนอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่อาจจะยังไม่ได้เจอคนถูกใจ อาจจะเจอคนที่คุณไม่ชอบด้วยซ้ำ เพราะว่าดาวความรักมาเจอกับดาวคู่ศัตรู เจอแล้วมีความรู้สึกรำคาญเหมือนเป็นศัตรูกัน ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยอยู่แล้วต้องระมัดระวังจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดความนอยความจุกจิกหงุดหงิดใส่กันได้ เหตุเพราะว่าดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเข้ามาแทรกแซงความรักนะคะ พระศุกร์พระเสาร์มาเจอกันเนี่ยปัญหาความรักจะมีหลายรูปแบบนะ อย่างที่หนึ่งโดดเด่นเลยก็คือต้องระมัดระวังบุคคลที่สามมือที่สามที่เข้ามาเป็นรักซ้อน ข้อที่สองคือระมัดระวังพวกกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นพวกพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ชอบเข้ามามีคอมเมนต์ชอบเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความรักของคุณทำให้คุณซึ่งช่วงนี้นอยเก่งอยู่แล้วก็ยิ่งนอยเข้าไปใหญ่จริงๆอันที่จริงตัวคุณเองกับคนรักบางทีอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่มีใครมาพูดให้เรารู้สึกกลายเป็นปัญหาบางทีคนที่เขามาพูดเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะคะเขาอาจจะแค่อวดแฟนของเขาว่าแฟนเขาอย่างนั้นอย่างนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตัวเราเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะคิดลบได้ง่ายอยู่แล้วเราก็เลยเอาตัวของเราความรักของเราไปเทียบกับแฟนของเพื่อนเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเราไม่เห็นจะดูแลเอาใจใส่เราเหมือนกับที่แฟนเพื่อนทำเลยเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยดาวคนรักมาอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารการเข้าสังคมการเดินทางเขาอาจจะวุ่นๆอยู่กับการเดินทางไปทำงาน หรือมีงานสังคมเยอะทำให้ไม่มีเวลาให้คุณเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลัง มีดาวการงานเข้าไปกุมอีกนะคะ ก็ทำให้เขาวุ่นวายอยู่กับการทำงานการทำมาหากิน เวลาให้กับคุณมีน้อยลง คุณก็เลยนอยเก่งนอยง่าย ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่พื้นดวงหลักของคุณ แล้วก็อยู่ที่ความมั่นคงในความรักของคุณด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักมันดำเนินมาแบบเปราะบาง มีปัญหาเยอะอยู่แล้ว ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยก็จะยิ่งแทรกแซงให้มีปัญหาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าความรักมันดำเนินมาด้วยความมั่นคง มีความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นทุนเดิมเนี่ย ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์จะทำร้ายอะไรไม่ได้มากนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย คุณได้ไพ่ประจำตัวของคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมาก แล้วไพ่ของคนที่จะเข้ามาตรงนี้จะเป็นคนเก่าๆนะ เพราะว่า Temperance แปลว่าการกลับมาของคนเก่า แล้วคนคนนี้ได้ไพ่ราชาถือเหรียญ ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ราชินีเหรียญ นั่นแปลว่ามีโอกาสที่เป็นเนื้อคู่กัน เพราะว่าคนสองคนนี้เขาเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่กันนะคะ ดังนั้นคนรักเก่าที่กลับมาตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่าน่าจะยังอยู่กับคุณไปอีกยาวๆ บุญกรรมที่เคยทำกันมายังไม่จบสิ้นไป แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะลักกระปิดลักกระเปิดโดยเฉพาะในหัวใจของคุณนะ เหมือนบางทีก็อยากจะเปิดรับเขากลับเข้ามา แต่อีกใจนึงก็ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ ยังสับสนในตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดี ตัวคุณเองจริงๆก็มีตัวเลือกเยอะ แต่ตัวเลือกที่เข้ามาทั้งหมดนั้นไม่ได้ถูกใจเท่ากับคนเดิม แต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกเป็นห้าดาบ คืออะไรก็ตามที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย มันยังเกาะกินหัวจิตหัวใจคุณอยู่เลย มันยังทำให้คุณเจ็บช้ำอยู่เลย เลยไม่ค่อยอยากจะเปิดรับคนนี้เท่าไหร่ แต่จิตใจก็เหงา ก็เลยรู้สึกกล้าๆกลัวๆ เหมือนก็อยากมีแฟนก็อยากแต่กลัวก็กลัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดำเนินไปแบบกระท่อนกระแท่นหน่อย ตัวเขาค่อนข้างที่จะพยายามมาทำดีกับคุณอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่ถึงกับถาโถมนะ เพราะว่าราชาเหรียญเนี่ยโดยเวลาส่วนใหญ่จะเอาไปใช้กับการทำมาหากินสร้างเงินสร้างรายได้ซะมากกว่า แต่พอมีเวลาเมื่อไหร่เขาก็เข้ามาอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ เข้ามาอยากจะทำดีกับคุณนั่นแหละ ดูแลเอาใจใส่คุณพอสมควร แต่ไม่มากไม่มายนักนะคะ จนไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ามันฟินเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเนี้ยช่วงเวลานี้เนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพความรักเดินผิดปกติเนี่ยโหยหาความรักมาก ต้องการความรักมากกว่าปกติ แต่ว่าเขาก็ทำเป็นปกติของเขา ซึ่งมันเลยทำให้คุณยังไม่ค่อยมั่นใจ ว่าคุณควรจะเปิดโอกาสให้กับเขาดีไหม ต้องรอไปในช่วงปลายปลายเดือนเลย วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม ที่ดาวความรักจะย้ายออกหลุดจากดาวพระเสาร์และจะดีขึ้นนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยให้คุณค่อยๆประคอง ลองเปิดโอกาสให้กับคนนี้ดู คนนี้ดูมีความจริงจังจริงใจที่จะทำให้ความรักมันดีขึ้น ถ้าแต่เก่าก่อนเขาเคยทำอะไรที่เสียๆมา ตอนนี้ดูเขาพยายามอยู่ที่จะแก้ไขตรงนั้น แต่ก็ตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าเขาจะแก้ไขได้จริงไหมนะ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคนแต่ละคนด้วย แต่ว่าเดือนนี้จะเห็นความพยายาม ท้ายที่สุดในช่วงปลายๆเดือนเนี่ยคุณจะใจอ่อนให้กับเขา ไอ้ความที่ทีแรกที่สับสนสับสนให้โอกาสเขาดีไหมหรือไม่ให้ดีเนี่ยท้ายที่สุดแล้วน่าจะให้โอกาสเขาแล้วเป็นการคบหากันในลักษณะที่คุยคุยกันไปก่อนดูดูกันไปก่อนคงยังไม่ถึงขั้นเปิดโอกาสให้เขากลับมาเป็นแฟนชัดเจนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ เนื่องจากว่าความรักของคุณเนี่ยมันยังไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้วเพราะยังหาสถานะให้แก่กันไม่ได้ก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำร้ายหนักกว่าเซตอื่นๆนะคะความรักเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณหน่อยมีความรู้สึกโหยหาความรักมีคนคุยแต่ก็เหมือนไม่มีมีเขาอยู่แต่ก็จับต้องไม่ได้เอามาเป็นเจ้าของชัดเจนไม่ได้เปล่าประกาศบอกใครไม่ได้เนี่ยเป็นลักษณะของไพ่ห้าเหรียญนะคะแต่ก็ยังมีเขาอยู่นะห้าเหรียญก็คือคุณเห็นเขาอยู่ในกระจกเนี่ยแต่ตัวคุณอยู่ข้างนอกนะคะทำได้ก็แค่มีความรู้สึกในใจแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบอกใครได้มันก็เลยยังดูเหมือนมันยังจับต้องไม่ได้อะค่ะเลยไม่มีความมั่นใจในความสัมพันธ์พอความมั่นใจไม่มีมันก็เกิดความเป็น The Moon ก็คือเกิดความทดท้อใจเกิดความหม่นหม่นซึมเศร้าเหงาหงอยไม่มั่นใจในความรักไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขายังรักอยู่ไหมว่าเขายังอยากจะดำเนินต่อไปไหมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคิดอย่างไรกับเราที่คุยคุยมาเนี่ยเป็นความรักจริงใจหรือว่าคุยแค่แก้เหงามันก็คิดไปได้เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะจากการที่ดาวประจำตัวคุณอ่อนแรงนะเดินถอยหลังนะแล้วคุณยังเจอไพ่ทั้งห้าเหรียญแล้วก็ The Moon แบบนี้เจาะไปที่ใจเขาเขาได้ความรักที่ดีขึ้นกับคุณนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้คุณน่าจะคิดไปเองมากกว่าว่าเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าจริงๆแล้วความรักที่เขามีให้ยังอบอุ่นยังสดใสอยู่เขาคิดถึงคุณในแง่ดีเสมอๆแต่ว่าเขาได้ไพ่สิบไม้เท้าก็คือคนที่มีงานหนักมากๆช่วงเวลานี้มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งมีไพ่เลขสามเข้ามาด้วยแล้วก็ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งงานสังสรรค์ด้วยดังนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาเขาอาจจะเอาเวลาไปงานสังสรรค์เยอะหรือไม่ก็ทำงานหรือไม่ก็อาจจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาแทรกแซงทำให้คุณหวาดระแวงได้ง่ายๆบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้ก็ได้นะว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะอยู่ในระดับเป็นคนคุยกันอยู่เพราะว่าคุณคุยกันแบบแอบๆไม่ได้เปิดเผยอะไรเขาอาจจะเข้ามาโดยที่ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนอาจจะเห็นว่าเขาอะโสดอยู่ก็เลยอาจจะแนะนำใครให้กับเขาโดยที่ไม่รู้ว่าเขาว่าคุยกับคุณอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ได้แปลว่าบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเนี่ยจะมาแบบร้ายเสมอไปก็คือบางทีเขาไม่รู้แต่มันก็ทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันหวานอมขมกลืนอยากจะบอกใครก็บอกไม่ได้เพราะความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ชัดเจนแต่ว่าจะถอนตัวก็ถอนไม่ได้เนี่ยมันเป็นลักษณะของกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเพราะว่าเราก็รักเขาอยู่ไพ่ความรักก็ขึ้นนะคะราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นความรักแต่เป็นรักแบบนอยๆคิดเยอะคิดมากหวาดระแวงเยอะ ต้องรอปลายเดือนนู่นนะคะให้ดาวมันพ้นจากพระเสาร์ก่อนนะ ก็คือคุณจะได้ไพ่ The Star The Star นี่ยังไงก็ยังเป็นโสดอยู่ คุณก็ยังไม่ได้สถานะจากเขาอยู่ดี แต่ลักษณะก็คือเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมของเขาล่ะ เขาก็ยังรักคุณดี แต่เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ซึ่งมันทำให้คุณหน่อยมาก จนกระทั่งช่วงปลายเดือนคุณจะทำใจได้ คุณจะรู้ได้เองว่าจริงๆเขาก็ไม่ไปไหนหรอก ถึงแม้ว่าเขาจะไปงานสังสรรค์บ้างไปทำงานบ้าง แต่ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาทักคุณตามปกตินั่นแหละ คุณก็เลยสบายอกสบายใจมากขึ้นในช่วงสิ้นเดือนค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนค่ะ ดูแล้วไพ่เสียค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็ไพ่เสียอยู่ที่ตัวคุณคือเด็กถือดาบ แต่ก็เสียน้อยนะคะ หวาดระแวงเล็กๆ หึงหวงหน่อยๆ มีความรู้สึกว่าเงียบเหงา เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ ตัวเขาเนี่ยได้ไพ่ของคนที่มุ่งมั่นทำมาหากินมาก สี่ไม้เท้า The Magician นี่ก็แปลว่าเป็นคน popular มีเสน่ห์มาก ได้เจอผู้คนเยอะ ได้เจอผู้คนใหม่ๆมากหน้าหลายตา เขาอาจจะต้องออกงานสังคม เขาอาจจะต้องไปพบปะสังคมเพื่อนฝูงมากมาย แล้วคุณไม่ได้ไปด้วย เพราะคุณถูกทิ้งไว้เป็น Hermit นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทิ้งคุณก็ได้นะ อาจจะออกแนวว่าเขาต้องไปทำงานน่ะ แล้วก็คุณไม่ได้ไปด้วย หรือตัวคุณเองก็อาจจะมีการมีงานที่ยุ่ง ก็เลยไม่สามารถไปออกงานกับเขาได้ ใจคุณก็มีความหวาดระแวงเล็กๆว่า เอ๊ะ เขาดูมีเสน่ห์แพรวๆมากเลย การที่เขาไปพบเจอผู้คนเยอะๆ พบเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีการวอกแวกบ้างไหม หรือจะมีใครเข้ามาทำให้เขาเนี่ยวอกแวกบ้างไหม มันก็คิดไปได้อะนะคะ แถมยังมีตำแหน่งของปัญหาคือไพ่ Lovers อีก ซึ่งเป็นไพ่ตัวเลือกใหม่ๆ เป็นไพ่รักซ้อนเข้ามานะ แต่ Lovers เนี่ยเข้ามาใบเดียว ไม่ได้มีไพ่เลขสาม หรือว่าไพ่รักซ้อนหนักๆเสียๆ เข้ามาผสมด้วย มันก็ไม่ได้ดูว่าน่ากลัวเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของความหึงหวงคิดไปเองของคุณมากกว่า หรือถ้าเขาจะมีวอกแวกบ้างก็เล็กๆน้อยๆ หาเศษหาเลยเรื่อยเปื่อย ไม่ได้มีหนักหนาอะไรในช่วงนี้นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น Chariot เหมือนกัน มีการมึนตึงกันไป มีการหมางเมินกันไป อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง เพราะว่าเขาว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเลย คุณก็เลยอาจจะเงียบๆเหงาๆ และอาจจะทำอะไรเพื่อเรียกร้องความสนใจเขาหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำเยอะหรอก เพราะคุณได้ไพ่พระ คุณก็มีสติมากพอ และไพ่พระนี่ก็เป็นไพ่ของคนที่พยายามที่จะทำความเข้าใจกับเขา พยายามจะมองเขาในแง่ดี พยายามจะไม่ได้คิดหวาดระแวงไปเองว่าเขาเปลี่ยนไป ก็พยายามอยู่แล้วก็ดูว่าจะทำได้ดี เพราะต่อมาก็ได้ไพ่ของการปล่อยวางได้ คุณก็ค่อนข้างจะมั่นใจแหละว่าคนรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนซื่อตรง ซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่น่าที่จะวอกแวกอะไรกับใครไปได้นะคะ เมื่อปล่อยวางได้ เลิกคิดวุ่นวาย เลิกหน่อย ความรักความสัมพันธ์ก็เป็น Empress Empress ก็คือความรักที่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ดีค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าเท่าที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย เซตของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเนี่ย คุณถือว่าโดนดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำร้ายน้อยมากนะคะ นั่นแปลว่าความรักของคุณมั่นคงดีมากค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไป ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ